ขอสวัสดี ทุกคน ที่ผ่านเข้ามานะครับ ก็ หายไปนานนะหายไปนานมากนะครับอาทิตย์ หน่อยๆแล้วมั้งนะครับ กลับเกม Evocreo นะครับผมนะอยู่กับผมสกาวนั่นเองนะครับ ก็ โอเคเราจะมาค่อยๆพูดกันละกันนะครับแล้วก็จะเดินทางไปยังเมืองน้ำนะครับ ที่ ค้างคาจากตอนที่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นตอนที่11นะครับ ก็ผมก็ได้ทำไฟล์หายไปนะครับผมนะเตือนความจำสักนิดหนึ่งก็คือทำไฟล์เกมหายนะครับก็ไม่ได้หายหรอกแต่แค่ซ้อนทับกับ อันที่ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ผมก็เล่นคืนมาหมดแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับกูด้วยนะครับกับความพยายามทั้งหมดที่กูทำเพื่อเกมหอยนี่นะครับตบมือ โอเคไม่ต้องตบแล้วกันขี้เกียจ นะ ก็ผมกลับมาแล้วนะครับจริงๆแล้วมันมีทางที่ง่ายกว่านี้และเร็วกว่านี้แต่ผมอยากจะเดินไปแล้วกันนะ ก็ <coughs> นะครับกลับมานะครับผมนะกับเกมนี้ แล้วก็การเล่นที่ ไม่เหมือนเดิมนะครับก็คือไม่ได้ทำเหมือนแบบว่าเหมือนอันเก่าเป๊ะๆแต่ว่าก็ นะพยายามกลับคืนมาให้มากที่สุดนะครับ กับตัวละครกับคีโอที่มีแล้วก็ไม่มีนะครับที่หายไปก็มีนะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับที่เอามาใช้แทนตัวเก่านะครับเพราะว่า รู้สึกว่าตัวเก่ามันค่อนข้างจะ ไม่เก่ง <laughs> ว่ากันซื่อๆคือไม่เก่งนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาให้ดูครีโอในตี้นะครับผมนะ ก็จะมีไอ้มังกรสองสีนี่แล้วผมก็เปลี่ยนจากสิงโตเป็นหมาในนะครับหมาในเนาะ คือไอ้หมาในตัวเนี้ย พูดตรงๆคือมันจะเก่งกว่าสิงโตเยอะเลยนะครับผมนะ ทั้งด้าน skill นะครับที่มี skill ธาตุไฟเยอะแล้วก็ถ้า Elite Elite นะครับที่ มันเป็นไฟอ่ะ นะครับ แล้วก็พวกไอ้ ability นี่ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แย่ไปนะครับไม่จะพูดไงมันก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าบาง skill นี่ก็จะได้เร็วกว่าเนาะ แล้วก็ status ที่น่าจะดีขึ้นแล้วมั้ง นะครับส่วนตัวอื่นก็เหมือนเดิมนะครับผมนะคือเป็ดกระดองนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็ดกระดองผมก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ แมวตัวนี้อันนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยอธิบายเรื่องแมวแล้วกันนะส่วนไอ้สองหัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ผมได้ทำการเวลให้มันถูกก็คือผมเน้น skill ธาตุแสงตั้งแต่ตอนมันได้มาครั้งแรกเลยนะครับ ไม่ได้ทำพลาดเหมือนตัวเก่านะครับก็คือได้ skill Elite Elite อันนี้มานะครับ แจ่มมาก หรือมันได้อยู่แล้วผมก็ไม่รู้เนาะแต่ผมก็ได้มานะครับ เนาะ โอเคเราจะเดินทางกลับไปโดยการขี่นะครับ ขี่แบบบอบนี่ไปแล้วกันนะจะได้เร็วนะครับขี่ม้าในไปป้าบ ขึ้นทางนี้ นะครับ อันนี้ก็นะ ผมก็โอ๊ยมึงรีบไปไกลๆกูสักทีเถอะ นะครับ ผมก็ฟาร์มนะครับนะไปเล่นมาเวลโอ้กูฆ่ามึงทิ้งเลยแล้วกันกูรำคาญว่ะนะครับ ผมก็ได้ใช้เวลาการเรียนรอดอผมประมาณ 10 กว่าวันนะครับผมนะในการเล่นเกมนี้จนกลับมาถึงในจุดนี้นะครับ บอกว่าทรหดมากนะครับ ไม่ว่ากูจะโดนอะไรสารพัดในการเรียนรอดอนะครับผมก็ยังเล่นเกมนี้ต่อนะครับ ไม่ว่าการเข้าห้องเรียนหรือการโดนเขาแดกนะครับ กูก็ยังจับเกมนี้แล้วก็มาเล่นต่อเรื่อยๆนะครับ ไปทางนี้ทางนู้น นะครับ จริงๆแล้วมันมีทางที่เร็วกว่านี้ในการกลับไปแต่ผมจะ เดินไปแล้วก็พูดไปแล้วกันนะครับผมนะ ก็พยายามฟาร์มนะครับ เวลาพักเวลาอะไรเงี้ยผมก็จะหยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่นนะครับทำไมต้องใช้รอเรือในการเล่นไม่รู้เรื่องเลย นะ ก็ใช้เวลานานนะครับผมนะในการ ฟาร์มจนกลับมาถึงจุดนี้นะครับ ทำไมสำเนียงกูเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็เป็นหวัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะถ้าสำเนียงแล้วก็การพูดหรือภาษาที่กูใช้เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ ป่วยนะครับ เข้าหน้าหนาวแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ โอเคนะเรากลับมาที่เมืองคาร์บอนนะครับ รู้อ่านนี้เปล่า แมวเนี่ย นะครับผมไอแมวตัวเนี้ยถ้าคุณไปจับตามป่าเนี่ยมันจะได้แค่สูงสุดก็คือ4ดาวนะครับ แต่ว่า ถ้าสังเกตก็คือแมวผมเนี่ยมัน5ดาวนะครับนะสังเกตตรงมุมล่างซ้ายตรงเนี้ย คือมัน5ดาวนะครับผมซื้อมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยผมซื้อมานะครับผมซื้อมาจากตรงนี้นะครับ999นะครับนะจะได้แมว5ดาวมาคือทุกตัวที่ขายที่เนี่ย มันจะ5ดาวหมดเว้ย แค่นั้นนะครับ ผมก็เล่นตามเดิมหมดทุกอย่างนะครับก็คือการลงไปฟาร์มในใต้ดินเนี่ย แล้วทำให้ผมรู้ว่าทางใต้ดินตรงเนี้ยมันเชื่อมกันระหว่างเมืองต่อเมืองเว้ยมันทำให้การเดินทางนั้นเร็วขึ้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ทางนั้นในการเดินทางนะเพราะว่ามันเยอะเกินไป แล้วก็ขี้เกียจเจอนะครับ โอเค พอเราปลดล็อกเมืองน้ำเรียบร้อยเราก็จะมาทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ จะเดินทางไปยังเมืองไฮโดรซิตี้นะครับ โอเค มาถึงเรียบร้อยนะครับ quest เราก็ให้เจอกับเมืองนี้ใช่ไหมแล้วก่อนที่เราจะไปสู้ในยิมนะครับ เราต้องมาสู้ในแลบนี้ก่อนนะครับ ผมก็ได้การตบพวกนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จนเหลือแค่บอสตัวท้ายนะครับ คือให้เหลือไว้เพื่อทำคอนเทนต์นะ เพราะไม่รู้ว่าถ้ากูตียิมทิปเดียวในการกลับมาแล้วมันหายไปเนี่ยมันก็ นั่นแหละนะ มันก็แรงน้อยๆเนาะ ก็อุตส่าห์กลับมาทั้งทีนะ โอเค save ไว้ก่อนเลย อย่าลืม save นะครับ เกมหานี่เป็นเกมแท้ที่ค้างบ่อยมากนะครับ กูไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ามึงเกมแท้จริงหรือเปล่า แต่มึงค้างมันว่าเล่นเลยอะ ไอ้อะก็ค้างไอ้อะก็ค้าง ไอ้สัตว์ ช่างหัวมันแล้วกัน เจอมันอีกแล้วนะครับ ไอ้คนที่อยู่ในถ้ำนะครับ ในถ้ำก่อนที่เราจะมาที่นี่เราจะเจอเขาก่อนนะครับ ไม่ได้อัดมานะครับ เพราะว่าเล่นผ่านไปหมดแล้วนะครับ โอเค เจอนาจาสีต่าง คือ skill สีม่วงนี่เป็น skill ที่แรงมากนะผมจะไม่ใช้เนาะ Blaze ไป ติด burn ด้วยเยี่ยม คือถ้ามีเสียงลมนี่ก็ขออภัยนะผมพัดลมอยู่เนาะคือกูป่วยอะนะกูป่วยแต่ถ้ากูปิดพัดลมแล้วกูไม่ใช้พัดลมกูจะหายใจไม่ออกตายเว้ยกูจะรู้สึกว่ามันขาดอะไรสักอย่างอะกูเลยต้องเปิดพัดลมนะครับ รู้ทำไมกูเหมือนกัน Conflagrate ไม่รู้อะไรไม่รู้แต่มันก็แรงมั้งนะครับเป็น skill elite ที่เป็นธาตุไฟนะผมอยากได้แค่นี้แหละโซเลตที่ผมก็หาไม่ได้เลยเนาะผมไม่เจอเลยนะครับก็เลยไม่ได้จับมานะครับคิดถึงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าร่าง2มันเท่มากนะครับขอใช้ Finify ก่อนแล้วกัน อุ้ยแรงจัง43อ๋อไม่ใช่ skill เดียวกับที่เรามีนะครับเดี๋ยวผมใช้ดูเนาะ คือ skill เนี่ยมันจะเป็นการ skill แบบว่าคือแรงอะแต่ว่ามันก็จะมีพลังสะท้อนมาที่เราเราก็จะรับ damage ด้วยนะครับ ใช้อัลฟาวะ นี่ครับผม Reciprocate นะครับเห็นไหมแรงมากนะครับแรงมากแต่เราก็จะรับ damage แรงเหมือนกันนะครับ ประมาณครึ่งต่อครึ่งนั่นเองนะครับ ไม่เปลี่ยนนะผมจะใช้หมาในผมในการจัดการทุกตัวแล้วกันเนี่ยโคตรเท่ปะ โซลีดนะครับโซเลตโซลีดตัวแรกชื่อโซลีดตัวนี้ชื่อโซเลตใช่ไหม คือโคตรเท่นะครับเท่มากแล้วค้างอะไรเนี่ย เฮ้ย กูไม่เข้าใจเป็นเกมแท้ที่ค้างบ่อยมากกูเคยเล่นของเถื่อนกันเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเกมเถื่อนก็ไม่น่าจะค้างแบบเนี้ย ไม่ได้พูดเพื่อสนับสนุนของเถื่อนนะครับแต่มันก็นั่นแหละนะครับ อุ้ย คาออสโอ้ตายเลยแรงมาก มาปอบกู เจอเป็ดกระดองกูหน่อยแล้วกัน โอเคเป็ดกระดอง อู้มีเสียงอู้เสียงแม่งโคตรแสบหูเลย อุ้ยได้ไปโคตรเยอะ โอเค เราเสียมานะโอ้ได้ตังค์มาตั้ง 2,000 เนี่ยสุดยอดเลยอะ beta key นะครับได้ beta key มา โอเคนะครับ ก็จบไปสู้กับไอ้เมื่อกี้นะครับคนยึดแลบ คือมีคอมเมนต์ในช่องนะครับ ที่บอกว่าอยากจะให้ผมได้ทำคลิปในการหาเพชรว่าเพชรมัน spawn ที่ไหนมากนะครับ เอาจริงๆแล้วเพชรมันอยู่ทุกที่แหละครับถ้าคุณหาเจอมันก็เจอนะครับแบบว่าตามยิมอะไรพวกเนี้ยในยิมก็มีนะครับในยิมก็มีผมก็เพิ่งไปเจอมาเหมือนกันนะ บางยิมที่ผมมันแบบไม่ได้สำรวจให้ดีผมก็ไปเจอเพชรมาแล้วต้อง100 เม็ดเนาะ แล้วก็บางป่าบางจุดนะมันจะมีแบบว่า ซอกหลืบซอกแคบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปหาดูนะมันก็จะมีอยู่นะผมจะไม่ทำคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่า มันลำบาก จริงๆนะลำบากจริงๆที่กูจะต้องไปนั่งหาพวกมึงเนี่ยมันลำบากนะครับ แต่ก็ นะครับนะก็บอกไว้แล้วว่าคือต้องสำรวจให้ดีนะครับสำรวจให้ดีจริงๆนะครับผมนะทุกที่ทุกซอกทุกมุมนะครับ ถึงจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็สำรวจไปเถอะครับนะ ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนี้ได้อยากจะได้เพชรจริงๆก็สำรวจไปเถอะนะครับ ไม่ได้ลำบากมากกว่าการโกนขนจักแร้หรอกนะครับ เอาจริงโกนขนจักแร้ก็ลำบากเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปสู้ยิมต่อนะครับขอฮิวก่อนนะครับ แล้วก็จะแนะนำไอเทมนิดนึงนะครับก็คือไอเนี้ย นะครับ ไม่ใช่นี้ นี่นะครับผมไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ นี่ Essential อันนี้เปล่า Stone นะครับมันเป็นหินที่เอาไว้ อัพเวลได้1เวลนะครับผมนะเหมือน rare candy ในโปเกมอนนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ใช้ดูแล้วกัน ใช้กับหมาในผมแล้วกันไอ้แมวใช้กับไอ้ตัวนี้แล้วกันเห็นไหม ปั๊บ แล้วพอกลับไปดูนะครับจากเวล48ก็จะกลายเป็นเวล49นั่นเองนะครับ เห็นไหม นะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็จากการที่ผมไปเริ่มเล่นใหม่ผมก็ได้ไปเจอกับมอนแปลกๆแล้วก็ นะหลายๆตัวนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมานะครับซื้อจากเมืองนั่นแหละนะครับซื้อมานะครับแล้วก็ซื้อนาจามานาจาไม่ใช่นาจานี่จับได้ แล้วก็ไปเจอพวกนี้ในถ้ำนะครับในถ้ำเนาะ ก็จับมาแล้วก็อันนี้ก็ไปเจอมานะครับ อันนี้จะ spawn อยู่ตรงไอ <coughs> จำทางช่องแคบได้ไหมที่มันมี2ทางที่มันเชื่อมกัน ผมไปเจอมานะเป็น starter นะครับผม starter ของเกมนี้เนาะ แล้วก็มี skill ที่แปลกตามากนะครับ แปลกมากและแรงมากด้วยนะครับ คือโกงอ่ะไอตัวนี้คือโกงเลยนะครับตัวนี้คือโกงมากนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอามาใช้เนาะเพราะผมก็รู้สึกว่า ในทีมกูเนี่ยมี starter ประจำเกมแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับส่วนตัวนี้ไม่ต้องนับมันนะครับมันเป็นตัวให้ฟรีมาต้นเกมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น จริงๆผมจะเป็นตอนเล็กนะครับเป็นตัวร่างแรกนะแต่ว่า ก็มันอยู่ในตี้ผมแล้วผมก็เผลอไปสู้แล้วก็มันก็วิวัฒนาการนะครับมันก็เป็นนกสี shiny นะครับประมาณนั้นเนาะไอตัวนี้ก็เป็น shiny อีกตัวหนึ่งนะครับ ว่า สีมันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เก่งนะครับแต่ว่าร่างวิวัฒนาการมันค่อนข้างจะตลกนิดนึงนะครับเนาะหนูนา เนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็มีพวกของนะครับก็ซื้อไปอันนี้ก็ลูกออฟ มี36อันละซื้อมาทำไมวะไม่รู้เหมือนกัน ทำเชิงว่าซื้อแหละจริงๆกูไม่ได้ซื้อหรอก ผมไม่เข้าใจว่าเอ้ยผมไม่ใช่ไม่เข้าใจผมไม่รู้ว่าอีโวโคในแถวเนี้ยมันจะมีเพชรหรือเปล่านะครับก็ลองหาดูนะครับ ตรงยิมนะครับหรือไม่ก็ซอกหลืบซอกป่านี่ก็จะมีของมากมายนะก็ไปหาดูนะครับนะ ก็ขออภัยด้วยที่ทำคลิปหาเพชรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆแล้วก็ ค่อนข้างจะหายากนะครับก็ลองหาในวิกิในแฟนดอมหรือในคลิปของต่างชาติก็ดูเอาละกันนะครับ ไม่ใช่ว่ากูขี้เกียจแต่กูขี้เกียจนั่นแหละนะแค่นั้นแหละนะครับ มาสู้ยิมกันเลย โอเค welcome นะฮะเยี่ยมกูต้องจ่ายแล้วกี่บาทไม่รู้ลืมดู นิ้วโป้งกูบัง นะครับ อันนี้ก็ผมก็เข้ามาสำรวจทีมแล้วนะครับไม่มีอะไรเนาะพวกเนี้ยนะ ก็เป็นยิมหน้าตาประหลาดนะครับ คือข้างนอกมันดูแคบๆนะครับแต่พอเข้ามาดูข้างในมัน กว้างยังไงไม่รู้เนาะ <coughs> ถ้าเสียงมันฟังแปลกๆแล้วติดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ไม่สบายนะไม่สบายนั่นแหละ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ มาสู้กับเลด ไม่ชื่อนาธานเบรกเปล่า แหมแต่พูดแล้วก็ Uncharted นี่ก็น่าดูเหมือนกันนะครับ เกมผมก็ติดตามมานะผมถึงผมจะไม่เล่นนี้แต่ผมก็ ดูพวกยูทูบเบอร์นะครับ ชอบมากนะครับชอบมาก โอเคแมวตัวนี้บอกเลยว่าเก่งนะครับเนาะแมวจับเองโคตรกากนะครับแต่ตัวนี้โคตรเก่งนะครับ แปลกเหมือนกันกูซื้อมาโคตรเก่งอะ มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่เขาอวยไปก่อนนะครับ เป็นแมวที่ไม่ค่อยจะเน้นท่าสายฟ้าเท่าไหร่อะ <laughs> skill โจมตีก็ไม่ค่อยมีของสายฟ้าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ นี่เป็นร่าง2ใช่ไหม Solar Flare นี่ก็เป็นธาตุธาตุแสงป่ะไม่รู้ไง ตายโอเคเยี่ยม save ด้วยนะครับอย่าลืม save นะครับ ถือว่าสกาวเตือนแล้วนะจ๊ะ บอกเลยว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะกวนส้นตีนคนเล่น พอสมควร โอเค ก็แนะนำนะครับหลังจากนี้ก็เล่นใน cloud แล้วกันนะครับ ในที่มันแบบว่าใช้เน็ตเล่นอ่ะนั่นแหละนะครับจะได้ไฟล์ไม่หายเหมือนแบบโง่ๆแบบกูนะครับเนาะเพราะยังไงถึงมันไฟล์มันหายแล้วเราแบบว่าไม่ได้ save ไว้เงี้ยมันก็สามารถ backup ไฟล์กลับมาได้นะครับผมนะในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะก็สะดวกในการเล่นนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็แนะนำไว้เลยนะครับ นะค่อนข้างเก่งนะครับหรือว่ากูเจอเวลน้อยไม่รู้ ไฮโล ฮะไฮโลบอเนี่ยมันชื่อไฮโลวิน่ารักอะเพนกวินบอเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเข้าไปหาในแฟนดอมนะเฮ้ยน่ารักน่ารักดีเนี่ย เฮ้ยน่ารักจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยสำหรับกูมันน่ารักมากเลยอะไฮโลหนูชื่อหนูน่าติดคุกมากเลยลูก จะสูงจะต่ำก็เอากันดู จะสูงจะต่ำก็เอากันดูคืออะไรวะ มันชื่อไฮโลจริงนะ เนาะหรือกูอ่านผิดไม่รู้โอ้ยเจอโซเลตว่ะ โอเคมา เนี่ยเท่อะมันเท่มากเลยอะอยากได้ ขอยืมก่อนแล้วกันลูก acid นะครับท่านี้แรงนะครับบอกเลยแรงติดพิษด้วยนะเจียอุ้ย กูนึกออกแล้ว โซเลเหมือนอะไรทุกคนรู้จัก คาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์ไหมครับมันเหมือนมากเลยนะกูว่าแล้วกูชอบมันเท่อย่างนี้นี่เอง บาย มา save ก่อนนะจ๊ะ สู้ต่อ นี่คือเป็ดกระดองร่างแรกเอากลับเฉย อ่ะ อู้ ไม่เท่ว่ะ โอเคเป็ดกระดองร่างแรกก็ตายหง เดี๋ยวเป็นเป็ดกระดองร่างสอง เหมือนนินจาเต่าเลยอะเนาะ จะมีใครคิดเหมือนกูไหม เออตลกดีนะตลกดี เอ้าอ๋อมันบังคับเปลี่ยนตัวด้วย ชะตาขาดแล้วมึงอะติดพิษไป กูเกลียดไม่ใช่กูเกลียดกูรู้สึกไม่ชอบเสียงเงินของมันมากเลยแต่ท่ามันก็แรงอยู่นะครับ โอเคสคาร่านะครับครบ3คนแล้วปะ แล้วกูจะฉลองไงอุ้ยมี4คนเหรอ เฮ้ยหรือ3คนว่าเมื่อกี้2คน ลืมนับคู่ต่อสู้ชิบหายแล้ว โอเคมา ทีทูวันโกชูดไม่ใช่ คาเบลตัวนี้เคยเจอแล้วนะครับ เอากลับไป ฮิปโปแคปอู้ร่าง2ว่ะอู้เท่เหมือนกันนะเออเท่มั้ง มันขัดหูขัดตากูไงไม่รู้ตัวเนี้ย รีบๆตายไปมึงอะ สึนามิ หาวง่วง มันเกิน ฮิปโปแครบ ฮิปโปผสมปูกลายเป็นตัวนี้ใช่ไหม ไป <coughs> ปิดฉากด้วย Solar Flare ไปมาแสงอาทิตย์ไงรู้จักไหม มาแสงอาทิตย์ คุณ 50สวย กูสู้เกือบทั้งยิม เพิ่มมาเวลเดียว บ้ากันนะ โอเค น่าจะหมดแล้วใช่ไหม หมดเถอะโอเค Ready จะทำ New Champion เยี่ยมขอบคุณมากครับวอเตอร์เจ๋งมากกูซื้อได้นะบ้าเอ้ย โอเค save นะครับ แล้วก็รับ quest ต่อเลย เยี่ยมต่อไป ไปทดสอบ skill ที่ Mental Area นะครับ ก็ ว่ายน้ำไป ปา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  มันเร็วขึ้นไหมวะเนี่ยไม่เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปฮิวนะครับแล้วก็ จบคลิปนี้กัน เหมือนในเมืองนี้มันจะมี ให้เอามาน้ำใช่ไหม ผมไม่มั่นใจนะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนสั้นๆหรือเปล่าไม่รู้ ถ้ากูตัดอาจจะสั้นแต่ถ้ากูไม่ตัดมันก็ยังสั้นอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับนะใน Hydro Evoco นะครับ ก็ ไว้เจอกันครับในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ไปแล้วครับผม เจอกัน